เอาก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมก็มากันถึงวันที่ 2 แล้วนะครับผมสำหรับการแข่งขัน ESL 1 Stockholm นะครับผมหรือว่า major ที่ Stockholm นั่นเองนะครับผมเราจะมาดูผลการแข่งขันของกลุ่ม A กันก่อนเลยนะครับผมเปิดหัวมานะครับผมก็เป็น OG นะครับผมที่ฟอร์มดีมาจากเมื่อวานนะครับผมแพ้ให้กับ T1 ไป 0-2 นะครับผมต่อมาก็เป็น Tundra นะครับผมเสมอ BetBoom Team ไป 1-1 ต่อมานะครับผมก็เป็น Boom Esport นะครับผมเสมอกับ Beastcoast ไป 1-1 นะฮะแล้วก็ EG นะครับผมก็เสมอกับ Boom อีก 1-1 เกมนะครับผม T1 เสมอ Beastcoast 1-1 แล้ว OG นะครับผมฟอร์มวันแรกโคตรโหดนะครับผมฟอร์มวันที่ 2 นี่ยังบูเลยนะครับผมแพ้ให้กับ Tundra อีกนะครับผม 1 เกมก็เป็น 0-2 นะครับผมแล้วเราก็มาดูผลการแข่งขันของกลุ่ม B กันบ้างนะครับผมก็เป็นทีม Liquid นะครับผมเสมอ Fnatic 1-1 ทีม Spirit เสมอ TSM ไป 1-1 นะผม Mind Games นะครับผมแพ้ฟาวให้กับ Gladiator ไปนะครับผม Liquid ก็ชนะ Gladiator ไป 2-0 ทีม Spirit นะครับผมชนะ Thunder Awaken ไป 2-0 นะครับผมแล้วก็ Mind Games นะครับผมก็แพ้ฟาวให้กับทีม TSM ไปนะครับผมก็สรุปแล้วนะครับผมทีม Mind Games ก็น่าจะโดนตัดออกไปแล้วนะครับผมเพราะว่ามีปัญหาเรื่องวีซ่านะครับผมก็เลยทำให้ไม่สามารถทำการแข่งขันที่สวีเดนได้นะครับผมก็เลยโดนตัดชื่อออกไปนะฮะเรามาดูตารางคะแนนวันที่2นะครับผมก็มีการเปลี่ยนอันดับกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมในกลุ่ม A นะครับผมอันดับ 1 คือ T1 นะครับผมลองมาเป็น Tundra Boom Beastcoast BetBoom Team OG นะครับผมหลังจากวันแรกอยู่อันดับ1นะครับผมพอวันที่ 2 รั้งรองสุดท้ายนะครับผมแล้วอีก 1 ทีมนะครับผมที่ยังเรียกว่าชนะใครไม่เป็นนะครับผมก็เป็นทีม EG นั่นเองนะครับผมที่กลุ่ม B กันบ้างนะครับผมอันดับ 1 เป็นทีม Spirit นะครับผม Fnatic Gaimin Gladiator ทีม Liquid Thunder Awaken แล้วสุดท้ายก็เป็น TSM นั่นเองโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการแข่งขันวันที่ 2 นะครับผมสำหรับ major ที่ Stockholm นะครับผมยังไงฝากท่านผู้ชมกดไลค์กด Subscribe Channel Ball JanTaKong ไว้ด้วยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ